จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วพบกับชายวัยกลางคนนามว่าลุงสาจัดการย่างสดปอบประแชมทว่าปอบประแชมมันก็อึดเสียเหลือเกินมันรอดจากกองเพลิงในห้องลับมาได้ มุ่งตรงออกไล่ล่าชายทั้งสองจนมาถึงประตูหน้าคฤหาสน์โชคไม่ดีที่ลุงสาสติแตกเสียก่อนทำให้ลุงศรีต้องเข้ามาทำหน้าที่แทน กระทั่งทั้งคู่ออกมาจากคฤหาสน์ได้โดยปล่อยให้กองเพลิงลุกไหม้คฤหาสน์ไป ทั้งคู่วิ่งออกมาถึงป่าบทสนทนามากมายถูกพูดกันไปมาเพื่อสร้างบรรยากาศไม่ให้น่ากลัวจนเกินไป ในยามที่ฝนพรำแบบนี้ ทว่าลุงศรีก็พูดถึงเรื่องของป่าที่อยู่รอบๆคฤหาสน์บอกว่ามันน่ากลัวมากกว่าปอบป้าแช่มเสียอีก ก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หลังจากที่ลุงศรีได้บอกเรื่องความน่ากลัวของป่ากับภพ ชายหนุ่มหน้าถอดสีเผยออกมาจนเห็นได้ชัด ฝนที่ยังคงตกเปาะแปะกับบรรยากาศมืดๆของก้อนเมฆสีดำที่ปกคลุมไปทั่วท้องนภามันเพิ่มบรรยากาศให้ความสยองมากขึ้นผสมปนเปกับเรื่องเล่าจากปากของลุงศรีได้อย่างดี ป่าที่ห่างจากถนนประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรมันจะมีอะไรมากมายขนาดนั้นได้อย่างไรกัน ภพที่ยังไม่ค่อยเชื่อนักแม้จะเห็นปอบป้าแช่มมาสองตาแล้วก็ตาม ทำให้ลุงศรีบอกว่า ก็ภาวนาไม่ให้มันมีอะไรก็แล้วกันเอาล่ะเสร็จแล้ว ครั้งหน้าก็เดินระวังระวังหน่อย ทั้งสองลุกขึ้นเตรียมจะออกเดินทางสู่ถนนใหญ่ต่อ ระหว่างนั้นภพก็ถามกับชายวัยกลางคนว่า ลุงสาแกไปคว้ากุญแจมาตอนไหน มันอยู่ในห้องครัวหรือ ลุงศรีได้ยินก็บอกว่า ไม่ใช่หรอก ก็เอามาตอนที่พุ่งเข้าใส่อีปอบป้าแช่มนั่นแหละ เรื่องนี้ไอ้สามันพูดไปหรือยัง หรือข้าพูดซ้ำ เมื่อมีสองจิตในหนึ่งร่างถ้าไม่ข้านั้นสับสนบ่อยๆ ลุงศรีอธิบายแกมบนทำให้ภพบอกว่า ลุงไม่ได้มีสองจิตหรอกครับ ลุงอาจจะป่วยไว้ออกจากที่นี่เราจะไปหาหมอกัน ลุงมาพักที่แฟลตของผมก่อนก็ได้ แม้มันจะไม่ใหญ่มากแต่ก็พอเป็นที่ซุกหัวนอนได้ดี ลุงศรีได้ยินก็ถามสวนทันทีว่า แล้วพวกอีแช่มมันรู้ที่อยู่ที่นั่นหรือเปล่า ภพยิ้มแห้งๆแล้วก็พยักหน้าลุงศรีโผล่พรวดพูดขึ้นทันทีว่า จะให้กลับไปที่ที่มันรู้ประเดี๋ยวมันก็ล่าตัวเองกลับมาที่นี่อยู่ดี ข้ามีเรื่องบางอย่างจะบอกเกี่ยวกับสยามเทรดดิ้ง ระหว่างที่ลุงศรีจะอ้าปากพูดกับภพ จู่ๆเสียงรถยนต์มันก็ดังมาแต่ไกล พบเบนความสนใจไปยังทิศข้างหน้านั้นทันที ปรากฏว่าเบื้องหน้ามีไฟของรถส่องสว่างวิ่งตัดผ่านฝนมาอย่างรวดเร็ว พบจะออกไปโบกรถขอความช่วยเหลือ เขาวิ่งตรงไปหน้าถนนทว่าเพียงเท้าเหยียบได้แค่พื้นยางมะตอยไม่ถึงอึดใจ ลุงศรีกระชากแขนของพบลงมาข้างถนนเช่นเดิมพร้อมกับกดหัวของพบลงไปนอนกับพื้น เอ็งโง่หรือไงวะ ลุงศรีตะโกนใส่พบทันใดนั้นรถคันสีดำมันก็มาถึงจุดที่ทั้งสองแอบอยู่ จู่ๆมันก็ลดความเร็วค่อยๆจอดห่างออกไปไม่ไกลจากจุดที่ทั้งสองแอบอยู่นัก ลุงศรีหันกลับหลังไปมองเห็นไฟท้ายสีแดงอันเนื่องมาจากคนขับแตะเบรกสว่างโล่อยู่ห่างไม่ถึงสิบเมตรชายวัยกลางคนรีบก้มตัวนอนราบกับพื้นดินที่มีน้ำเจิ่งนอง ไม่ถึงอึดใจเสียงฝีเท้าที่เหยียบน้ำมันก็ดังใกล้พวกเขาทั้งสองเข้ามาเรื่อยๆ พบและลุงศรีพยายามชำเลืองตาไปมองเจ้าของเสียงฝีเท้านั้นผลปรากฏว่าเป็นชายใส่ชุดสูทสีดำกำลังยืนมองอยู่ใกล้ๆบริเวณจุดที่ทั้งสองแอบ เขากวาดสายตาไปทั่วเหมือนกับกำลังหาบางอย่าง สิ่งที่หาก็คงน่าจะเป็นภพ ดูเหมือนเขานั้นยังไม่เห็นที่พวกชายหนุ่มซ่อนตัวเหตุมีพุ่มไม้บังร่างทั้งสองอยู่แต่ถึงกระนั้นหากมองดีๆก็เห็นได้ไม่ยากเช่นกัน ชายใส่ชุดสูทสีดำกำลังมองต่ำลงมาที่จุดทั้งสองซ่อนทันใดนั้นก็มีเสียงตะโกนว่า เอ็งหาอะไรของเอ็งวะ มันดังมาจากข้างในรถสีดำคันหรูทำให้ชายใส่สูทตะโกนกลับไปว่า ผมเห็นเหมือนคนมายืนกลางถนน ทำให้เสียงชายปริศนาในรถตะโกนสวนทันทีว่า คงจะตาฝาดละมั้ง รีบขึ้นรถมาเร็ว ประเดี๋ยวจะไม่ทัน เอ็งก็รู้ไอ้ป่านี้มันมีผีสิงอันตราย ชายใส่ชุดสูทสีดำได้ยินเขาก็ไม่รอช้า รีบวิ่งกลับขึ้นไปในรถทันที เสียงประตูปิดตามมาด้วยเสียงเครื่องยนต์ของรถอันเนื่องมาจากขับพุ่งออกไป เสียงค่อยๆไกลห่างออกไปเรื่อยๆพบจะชะโงกหัวขึ้นมามองทว่าก็โดนลุงศรีจับหัวกดลงไปกับพื้นจนหน้าของภพนั้นแนบไปกับพื้นน้ำ ภพปัดมือของลุงศรีแล้วก็ชะโงกหัวขึ้นมาลุงเป็นบ้าอะไรเนี่ยสิ้นคำไม่ถึงอึดใจเสียงเพี้ยลั่นเข้าเต็มใบหน้าของชายหนุ่ม ภพถึงกับชะงักจากนั้นชายวัยกลางคนก็พูดใส่หน้าภพว่า มึงโง่หรือไงวะจะพานให้พวกเราตายกันหมด คิดว่ารถที่ขับมาเส้นทางนี้จะไปที่ไหนกัน หากไม่ใช่ไอ้คฤหาสน์นั่น พวกมันเป็นคนของสยามเทรดดิ้ง กูว่าแยกกันเดินทางดีกว่าวะ ลุงศรีกล่าวด้วยน้ำเสียงที่โมโหไม่น้อยทำให้ภพไม่ได้ตอบอะไรกลับมาเหตุว่าคำพูดของลุงศรีมันก็จริงอย่างที่เขากล่าวมา ลุงศรีลุกขึ้นใช้มือปัดเนื้อปัดตัวที่มีดินโคลนเปรอะเปื้อนตามร่าง แล้วแกก็เดินนำทิ้งให้พบนั่งหน้าชาอยู่เช่นนั้น ชายหนุ่มรู้สึกผิดที่กระทำอะไรโง่ๆลงไป จึงรวบรวมสติออกตัววิ่งตามชายวัยกลางคน พบขอโทษขอโพยในสิ่งที่กระทำทำให้ลุงศรีเริ่มใจอ่อนแล้วก็พูดว่า อย่าให้มีครั้งที่สอง พบพยักหน้าก่อนจะพูดต่อว่า ผมเชื่อลุงแล้วครับ ป่าป่าป่านี้มันดูแปลกๆจริงๆ ผมได้ยินไอ้ชายชุดสูทนั้น มันกล่าวถึงความสยองบางอย่าง จากนั้นพวกมันก็รีบออกรถไปในทันที ลุงศรีได้ยินก็พูดต่อจากพบว่าก็ดีแล้วที่เชื่อ ว่าแต่ ตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้ววะพบมองดูนาฬิกาข้อมือก่อนจะบอกว่า ประมาณสี่โมงเย็นแล้วครับ ลุงศรีได้ยินเวลาแกเริ่มตัวสั่นทำท่าทีลุกลี้ลุกลนทำให้ชายหนุ่มถามว่าแกเป็นอะไร ลุงศรีหันมองหน้าพบด้วยดวงตาที่เบิกโพลงพร้อมกับพูดว่า หากฝนมันยังตกตกจนฟ้าขมุกขมัวอยู่เช่นนี้ เราจะเดินไปไม่ถึงถนนใหญ่ก่อนพระอาทิตย์ตกดินแน่ พบไม่ได้ยินทำหน้าตาคิ้วขมวดก่อนจะพูดต่อว่า เราก็ค่อยๆเดินแม้ว่าจะเป็นตอนกลางคืน เดินเรียบถนนไปยังไงก็ถึง แม้จะใช้เวลานานหน่อยก็ตาม ลุงศรีเงียบอยู่ครู่หนึ่งแกหันมองซ้ายมองขวาอย่างรวดเร็วแล้วก็พูดขึ้นมาว่าก็บอกแล้วไงว่าไอ้ป่านี้มันอันตราย ขนาดพระอาทิตย์ยังไม่ทันตกดิน แต่ท้องฟ้ามืดมน มันเริ่มมีบางสิ่ง กำลังจับตามองพวกเราอยู่เอ็งไม่รู้สึกบ้างหรือไร สิ้นคำ พบเริ่มขนกายลุกหลังจากได้ฟังคำของลุงศรีชายหนุ่มเงียบแล้วค่อยๆตั้งสมาธิเพื่อฟังเสียงที่นอกจากเสียงฝนสายตาค่อยๆกวาดไปทั่วป่าปรากฏว่าหากเพ่งสมาธิฟังดีๆ มันมีเสียงฝีเท้าเบาๆเหยียบพื้นป่าที่มีใบไม้ใบหญ้าและกิ่งไม้ดังเปาะๆอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งไม่ได้มาจากเสียงธรรมชาติแน่ ชายหนุ่มพยายามคิดถึงพวกสัตว์ เพื่อให้ใจนั้นได้ชื้นขึ้นมา ทว่าวินาทีนั้นมันก็มีเสียงเหมือนกับเสียงหัวเราะแต่ก็ไม่เชิงเสียงหัวเราะของมนุษย์ทีเดียว มันแหลมเล็กดังแว่วๆปะปนอยู่กับเสียงฝน หากไม่สดับหูฟังดีๆแล้วก็แทบจะไม่ได้ยิน พบเริ่มคิดในแง่บวกไม่ได้เขารีบเดินเข้าไปชิดกับลุงศรีแล้วก็ถามว่าพพวกเราควรควรทำอย่างไรดี ลุงศรีแกก็กายสั่นแล้วก็พูดว่า หากตามเป็นจริงเรานั้นต้องหาที่ซ่อนจนถึงเช้ารอพระอาทิตย์ขึ้น แต่พื้นที่เปิดโล่งเช่นนี้คงจะหาที่ซ่อนแบบนั้นไม่ได้แน่ มีทางเดียวคือต้องทำขัดห้าง ตามตำราของพวกพรานที่ข้าได้ไปอ่านจากไอ้สมุดจดบันทึกของพวกสยามเทรดดิ้งมา เจ้าของคฤหาสน์เคยเจอสิ่งเหล่านี้ แล้วพวกเขาก็รอดมาได้เพราะขัดห้าง พบได้ยินก็บอกให้รีบทำหากมันช่วยให้รอดจากที่นี่ไปได้จริงๆลุงศรียังคงมีสีหน้าไม่ดี จนพบนั้นต้องถามว่า ทำไมอีกลุง สิ้นคำลุงศรีก็ตอบทันทีว่า มันไม่ใช่มีแค่ขัดห้างเท่านั้น ที่ทำให้พวกเรานั้นรอดตาย มันยังมีพรานเก่งกล้าเรื่องอาคมอีกด้วย ทว่าพวกเราในตอนนี้ ไม่มีใครที่มีอาคมอะไรเช่นนั้น แต่ก็ต้องวัดดวงกับโชคชะตาแล้วล่ะ พบได้ยินก็พูดทันทีว่า เรื่องโชคนั้นหรือ ผมไม่มีของพันนั้นสักเท่าไหร่นัก แต่ก็ต้องลองทำขัดห้างกันดูก่อน พูดจบทั้งคู่ไม่รอช้าต่างรีบหาต้นไม้ลงมือทำขัดห้างทันที สิ่งเดียวที่พอจะใช้ตัดไม้ทำขัดห้างได้ คือมีดที่ลุงสาแอบขโมยมาจากห้องครัว ตัดไปทางรถคันสีดำเมื่อสักครู่ในรถนั้นมีชายใส่ชุดสูทสีดำหนึ่งคน ชายแต่งตัวมอซอสักเต็มตัวอีกหนึ่งคน แล้วก็ลุงคนขับรถที่พบเคยอาศัยอีกหนึ่งคน ชายทั้งสามมุ่งตรงไปยังคฤหาสน์ ระหว่างทางชายใส่ชุดสูทสีดำก็ถามกับลุงคนขับรถว่า ลุง ไม่เห็นคนยืนอยู่ตรงกลางถนนหรือ ผมเห็นเต็มสองตา ลุงคนขับรถก็พูดสวนทันทีว่าเเห็นครับ แต่เป็นผมผมจะไม่ลงจากรถในยามนี้แน่ ท้องฟ้าอึมครึมจนมืดมิดอีกทั้งพระอาทิตย์ยังจะตกดินแล้วด้วย ถ้าทำไมต้องบังคับให้ผมมาทำด้วย ผมบอกแล้วว่าผมขอลาออก ชายใส่สูทได้ยินควักปืนจากเอวขึ้นมาก่อนจะชี้ไปที่ข้างหลังเบาะของลุงคนขับรถจากนั้นก็พูดว่า มึงเป็นหนี้สยามเทรดดิ้ง มึงต้องชดใช้ ดีแค่ไหนแล้ว ที่ได้มาขับรถขัดหนี้หากจริงๆต้องไปนอนให้ดินกลบหน้าทำให้ลุงคนขับรถ ถึงกับกลัวจนตัวสั่นน้ำตาแกค่อยๆไหลออกมาพลางขอร้องให้ไว้ชีวิตโดยบอกว่าตนนั้นเป็นเสาหลักของบ้านมีเมียมีลูกที่ต้องดูแล ทว่าชายชุดสูทมันก็ไม่ยอมลามือท่าทางของมันยังดูโกรธเกรี้ยวไม่น้อยทำให้ชายวัยกลางคนก็พูดขึ้นมาว่าพวกมึงสองคนพอสักทีเถอะ แค่นี้ก็วุ่นวายมากพอแล้ว มึงจะเพิ่มวิญญาณเข้าไปในป่าช้านี่อีกหรือ ประเดี๋ยวก็ไม่มีคนขับรถขับไปส่งกูที่ตำหนักพอดี ชายใส่สูทได้ยินก็ค่อยๆลดปืนลงแต่แววตายังดูเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ เขาค่อยๆหันไปที่ชายวัยกลางคนผู้พูดทำให้ชายวัยกลางคนจ้องตาชายใส่สูทกลับพร้อมกับพูดว่าทำไม มึงจะฆ่ากูหรือไง อย่าให้มันมากไปนักไอ้หนุ่ม อายุยังน้อยเดี๋ยวก็ได้ตายหาไม่ทันได้แก่หรอก คำพูดของชายวัยกลางคนเสียดแทงเข้าไปในใจของชายอารมณ์ร้อนเขาพูดสวนชายวัยกลางคนทันทีว่า มึงก็อย่าปากดีให้มันมากนักเป็นแค่หมอผีอย่ามาเล่นลิ้นกับคนมีปืน ประเดี๋ยวก็ได้สิ้นชื่อหมอผีได้ยินคำพยองของชายหนุ่มสวมชุดสูทเขาไม่รอช้าพุ่งตัวไปคว้ามือของชายสวมชุดสูทข้างที่กำลังถือปืนอยู่พอดี หมอผีเอาปืนนั้นมาจ่อที่หัวของตนทำให้ชายสวมชุดสูทตกใจในการกระทำพร้อมกับตะโกนใส่หมอผีไปว่า มึงคิดจะทำบ้าอะไร ประเดี๋ยวก็ได้ตายจริงๆหรอกไอ้นี่ ชายหมอผีก็สวนทันทีว่ามึงมั่นใจในปืนของมึงมากไม่ใช่หรือไอ้หนุ่ม แน่จริง มึงก็ลั่นไกใส่กระบาลกูซะสิ ชายสวมชุดสูทก็ตะคอกกลับว่า มึงมันบ้าไอ้หมอผีอย่าท้ากูนะ นึกว่ากูไม่กล้าหรือไง หมอผีจึงพูดต่อว่า มึงเก่งนักใช่ไหมเอาแบบนี้กูยิงหัวกูก่อน ตามด้วยมึงยิงหัวตัวเอง ใครตายก่อนก็แพ้สิ้นคำ ชายชุดสูทจึงบอกว่าไอ้หมอผีโง่นี่มันไม่ใช่ปืนลูกโม่ เล่นรัสเชียนรูเล็ตไม่ได้เว้ย กระสุนบรรจุเต็มแมกกาซีนแบบนี้กดครั้งเดียวหัวมึงก็กระจุยแล้วจังหวะที่ชายสวมชุดสูทกำลังพูดชายหมอผีเอานิ้วตัวเองเข้าไปในไกปืนแววตาเขาจ้องไปที่แววตาของชายใส่สูทหมอผีไม่รอช้ากดไกปืนรัวๆทว่าเสียงมันก็ดังแก๊กแก๊กกลับว่าปืนนั้นไม่ทำงานเสียอย่างนั้น ดวงตาของชายสวมชุดสูทและคุณลุงคนขับรถโตด้วยความตกใจ หมอผีจึงพูดต่อว่า ถึงตามึงแล้วไอ้หนุ่ม มึงเก่งกล้านักไม่ใช่หรือ มั่นใจในปืนของตัวเอง เอาสิ จ่อหัวตัวเองลั่นไกแบบกูแค่ครั้งเดียวพอ ชายหมอผีกล่าวด้วยใบหน้าสยะยิ้ม มันชวนสยองพองขนไม่เบา ชายสวมชุดสูทค่อยๆเอาปืนมาจ่อที่หัวของตัวเองเหตุว่าไม่อยากโดนหยามเหงื่อเขาตกแตกเป็นเม็ดหัวใจเต้นตึกตักเหมือนจะทะลุออกจากอก ทันใดนั้นชายสวมชุดสูทก็พูดออกมาว่าก็แค่ลูกกระสุนมันด้านปืนขัดลำกล้องสิ้นคำชายสวมชุดสูทหันปากกระบอกปืนไปที่หน้าต่างรถก่อนจะเหนี่ยวไกด้วยท่าทีพยองทันทีที่เขาเหนี่ยวไกเสียงปืนมันก็ดังปัง ตามมาด้วยเสียงกระจกแตกดังสนั่นไปทั่วบริเวณจนลุงคนขับรถตกใจขับรถสายไปสายมาเกือบจะตกข้างทาง ชายสวมชุดสูทตะโกนด่าลุงคนขับรถแก้เขินว่า ขับให้มันดีๆหน่อยสิโว้ยไอ้แก เมื่อรถกลับมาขับตรงเข้าสู่เส้นทางอีกครั้งหนึ่งชายสวมชุดสูทนั่งนิ่งไม่พูดจาสงบเสงี่ยมเจียมตัวมากขึ้นดวงตาไม่กล้าจะหันไปสบตากับชายหมอผีแม้จะเพียงหางตาก็ไม่กล้า ทว่าจังหวะนั้นเองชายหมอผีก็พูดขึ้นมาว่า อย่าคิดว่ามีปืนแล้วจะเป็นผู้กุมชะตาชีวิตคนอื่น เด็กน้อยที่ไม่ประสีประสาอย่างมึง กูทำของใส่มาแล้วนักต่อนัก ลงโทษให้หลาบจำ จนต้องกูลีกูจอมมากราบขอขมากูถึงตำหนักชายสวมชุดสูทได้ยินก็แน่นิ่งตาโตด้วยความกลัวอีกทั้งยังกลืนน้ำลายได้ยากลำบากอีกด้วย ไม่นานนักพวกเขาทั้งสามก็พากันมาถึงหน้าประตูเหล็กก่อนทางเข้าคฤหาสน์ทุกคนต่างตกใจในสิ่งที่เห็นเบื้องหน้าจนร้องออกมาว่า นั่นมันบ้าอะไรกัน ควันสีดำขนาดใหญ่ ลอยตลบอบอวนอยู่หลังประตูบานใหญ่อันนี้ ลุงคนขับรถรีบกดรีโมทประตูมันค่อยๆเปิดออกเขาขับมุ่งตรงไปยังน้ำพุทันที เห็นเพลิงกำลังลุกไหม้คฤหาสน์อยู่ หมอผีกับชายสวมชุดสูทรีบลงจากรถในทันทีทว่าคุณลุงคนขับรถก็ไม่ยอมลงใจเขานั้นคิดจะหาจังหวะนี้ ทว่าความคิดก็ต้องล้มเหลวเมื่อชายสวมชุดสูทเดินมาข้างๆฝั่งคนขับเขายกปืนขึ้นมาจ่อพร้อมกับบอกให้ลุงคนขับรถลงมา ด้วยความไม่อยากตายลุงคนขับรถจำใจต้องเดินลงมา ทันทีที่ออกมาจากตัวรถ ชายใส่ชุดสูทใช้ปืนตบไปที่ใบหน้าของลุงคนขับรถทำให้ลุงคนขับรถนั้นล่างทรุด กระแทกเข้ากับบานประตูของรถ จากนั้นชายใส่สูทก็พูดขึ้นมาว่า คิดว่ากูโง่หรือไร จะหนีใช่ไหม ลุงคนขับรถรีบยกมือไหว้ บอกว่าตนนั้นไม่คิดจะหนีระหว่างนั้นชายหมอผีก็ตะโกนว่า พวกมึงเลิกกัดกันก่อน เรื่องใหญ่กว่าเกิดขึ้นตรงหน้าพวกมึงแล้วสิ้นคำชายหมอผีพุ่งตรงมาที่หลังรถตรงจุดที่เขานั่งเขาคว้ายามที่ใส่ของทำพิธีจากนั้นก็วิ่งตรงไปหน้าประตูคฤหาสน์ตอนนี้มันมีแต่กองไม้ทับถมจนเข้าไปข้างในไม่ได้ ทำให้ชายหมอผีต้องขอช่วยให้ชายสวมชุดสูทกับลุงคนขับรถมายกไม้ออกชายชุดสูทได้ยินก็ตะโกนรับคำก่อนจะหันมาที่ลุงคนขับรถแล้วก็บอกว่า เอากุญแจรถมาให้กู แล้วก็ไปช่วยไอ้หมอผีนั้นยกไม้ซะ ลุงคนขับรถไม่มีทางเลือกมากนักปืนที่จ่อหัวเขาอยู่บังคับให้เขารีบควักกุญแจรถให้กับชายสวมชุดสูททั้งสองรีบพุ่งตรงไปตามคำสั่งของชายหมอผีตามต้องการ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชายหมอผีที่ก่อนหน้าโดนปืนจ่อหัวยังไม่มีท่าทีกระวนกระวาย ตอนนี้เขากลับดูกระวนกระวายร้อนใจ จนต้องอุทานบ่นซ้ำไปซ้ำมาทำให้ชายสวมชุดสูทที่กำลังยกไม้อยู่ถามว่ามันมีอะไร ชายหมอผีตอบทันทีว่า ก็ปอบที่กูสะกดไว้ในคฤหาสน์หลังนี้ มันจะหลุดออกจากที่นี่แล้วนะสิ ไอ้โง่ตัวไหนมันดันทำไฟไหม้คฤหาสน์กันวะ ชายสวมชุดสูทได้ยินก็พูดว่า แล้วมันจะหลุดไปได้อย่างไง ในเมื่อพวกเราก็หาคนเป็นๆตามราศีตามวันเกิดมาให้มันกิน อย่างที่หมอผีเคยสั่งเอาไว้ หมอผีที่กำลังควานหาของในย่ามอยู่ก็พูดขึ้นมาว่า มึงไม่เห็นหรือไร ว่าไฟนั้นกำลังไหม้คฤหาสน์อาคมที่กูเขียนสะกดเอาไว้ตามจุดในคฤหาสน์มันถูกเผาไปด้วยอีกอย่างเมื่อหลายปีก่อนพวกมึงก็ทำพลาดปล่อยให้เหยื่อหายไป จนอีปอบนั่นมาอาละวาดเล่นเอาซะกูเกือบแย่ ชายหมอผีกล่าว ทางชายสวมชุดสูทที่เคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นมา มองไปที่ต้นคอของชายหมอผี ปรากฏว่ารอยแผลเป็นขนาดใหญ่ยังตาตึงอยู่ที่เดิมก่อนจะพูดว่า ผมจะไปรู้ได้อย่างไร ตอนนั้นคนที่จับเหยื่อมามันอีกชุดหนึ่ง เหยื่อคนนั้นไม่รู้ว่าหายไปไหน ว่าแต่ตอนนี้เราจะทำอย่างไรดี ชายสวมชุดสูทกล่าว หมอผีจึงตอบว่า ก็ต้องรีบยกไม้นั้นออกประเดี๋ยวกูจะต้องสะกดวิญญาณมันอีกครั้ง รีบๆหน่อยก็ดี ถ้าไม่อยากตายเหมือนกับไอ้คนชุดก่อนๆที่อยู่ในเหตุการณ์คืนสยองนั้น ระหว่างที่ชายหมอผีกับชายสวมชุดสูทนั้นสนทนากัน คุณลุงคนขับรถได้ยินเต็มสองรูหู มันมีแต่เรื่องชวนสยองชวนให้เข้าหาความตายทั้งสิ้น ด้วยที่สติแตกลุงคนขับรถวางไม้ที่กำลังยกลงออกตัววิ่งไปที่รถแม้ว่าจะไม่มีกุญแจ ปังเสียงปืนดังสนั่นทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักลูกกระสุนยิงเฉียดเท้าของคุณลุงคนขับรถไปนิดเดียว ทางชายสวมชุดสูทก็ตะโกนใส่หมอผีว่า ช่วยมันไว้ทำไม มันคิดจะหนีชายหมอผีที่ใช้ย่ามนั้นฟาดปืนจนชายสวมชุดสูทยิงพลาดก็พูดขึ้นว่าเราต้องใช้มัน ยิ่งคนเราเยอะ เราก็จะเสร็จงานไว มึงเป็นบ้าอะไรไอ้หนุ่มเอะอะก็ยิง มองชีวิตคนอื่นเป็นผักปลาเหลือเกิน ชายหมอผีกล่าวก่อนจะตะโกนเรียกลุงคนขับรถแล้วก็พูดต่อว่า รีบมาช่วยกันทำงานให้เสร็จจะได้แยกย้าย หากยังจะคิดหนีครั้งหน้ากูก็ไม่ช่วยมึงแล้ว สิ้นคำเอาล่ะครับป่าสยองรอบๆคฤหาสน์มันมีอะไรกันแน่ คืนสยองตอนเหยื่อหนีไป หมายถึงลุงศรีหรือเปล่าปอบป่าป้าแช่มยังไม่ตายหรือ เบื้องลึกของพวกสยามเทรดดิ้งที่ลุงศรีกำลังจะเล่านั้นคืออะไรกันแน่โปรดติดตามในตอนหน้าผจญภัยล่าสมบัติในดินแดนผีดิบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมทุกท่านไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ